การสอนเด็กช่างยุคนี้สมัยนี้ ทำแบบนี้ครับ สำหรับผมนะ มันได้ผลจริงๆครับ นั่นก็คือ ผมจะต้องทลายกำแพงทุกอย่างทำตัวให้เหมือนเป็นเพื่อนกันกับเขา เข้าใจเขาเข้าไปอยู่กับพวกเขารับทราบปัญหา ได้ใจเขาครับอย่างจริงใจด้วยนะเข้าไปอยู่กับพวกเขาเห็นใจเข้าใจพวกเขาแต่ไม่ใช่เป็นการเอาใจนะ มันจะได้ผลเมื่อเขากล้า เมื่อเขาเข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกับเขา เวลาที่จะใส่อะไรให้กับเขามันง่ายทันทีเลยครับไปดูครับ นี่มาดูเลยครับ ตัดคำว่าศักดินาออกให้หมดครับเมื่อเขา เชื่อเรา มั่นใจในตัวเรา ศรัทธาเราแล้วจะพูดอะไรจะสอนอะไรมันก็จะง่ายไปทุกอย่างครับนี่ครับเขาตั้งใจทำงานมากครับเนี่ยปวชสองไฟฟ้านะครับสอนไปอัตไทเตอร์ต่อไทเตอร์ให้เป็นสวิตช์ นี่ครับเขาต่อวงจรกันได้เลยครับเนี่ยเนี่ยก็ส่งงานเห็นไหมฮะ นี่เป็นไงครับ เขาภูมิใจนะครับนี่ปวชสองไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะนี่ครับเขาทำเหมือนครูเป็นเพื่อนเขาเลยครับนี่ฮะเขาทำงานได้ส่งได้นี่ฮะสุดท้ายนี้ผมกล้าบอกเลยนะครับว่าการลงโทษดุด่าเหมือนที่ผมเคยทำในอดีตนั้นมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับมันจะมีแต่การที่เขาจะต่อต้านและมันจะไม่เกิดการเรียนรู้ใดๆไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยครับ สุดท้ายนี้รุ่นพี่ช่างไฟฟ้าที่จบไปแล้วถ้ามาเห็นครูเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนลุคแบบนี้ก็อย่าตกใจนะครับเพราะครูต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย